ข้อ ห้าร้อยสิบ อุโปสถสูตร เวลาของเทวดา ชั้นกามภพ หกชั้น ในแต่ละชั้น จะเทียบกับเวลาของโลกมนุษย์ เราจะเริ่มตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นไปหาชั้นบน ชั้นที่หนึ่ง เวลา ห้าสิบ ปีของโลกมนุษย์ เท่ากับเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน ของเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา อายุไขโดยประมาณของเทวดา ชั้นจาตุมหาราชิกา ห้าร้อย ปีอันเป็นทิพย์ หรือเทียบเป็นเวลาของโลกมนุษย์ประมาณ เก้า ล้านปี ชั้นที่สอง เวลา หนึ่งร้อย ปีของโลกมนุษย์ เท่ากับเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน ของเทวดาชั้นดาวดึงส์ อายุไขโดยประมาณของเทวดาชั้นดาวดึงส์ หนึ่งพัน ปีอันเป็นทิพย์ หรือเทียบเป็นเวลาของโลกมนุษย์ประมาณ สามสิบหก ล้านปี ชั้นที่สาม เวลา สองร้อย ปีของโลกมนุษย์ เท่ากับเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน ของเทวดาชั้นยามา อายุไขโดยประมาณของเทวดาชั้นยามา สองพัน ปีอันเป็นทิพย์ หรือเทียบเป็นเวลาของโลกมนุษย์ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านปี ชั้นที่สี่ เวลา สี่ร้อย ปีของโลกมนุษย์ เท่ากับเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน ของเทวดาชั้นดุสิต อายุไขโดยประมาณของเทวดาชั้นดุสิต สี่พัน ปีอันเป็นทิพย์ หรือเทียบเป็นเวลาของโลกมนุษย์ประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปี ชั้นที่ห้า เวลา แปดร้อย ปีของโลกมนุษย์ เท่ากับเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน ของเทวดาชั้นนิมมานรดี อายุไขโดยประมาณของเทวดาชั้นนิมมานรดี แปดพันสี่ร้อย ปีอันเป็นทิพย์ หรือเทียบเป็นเวลาของโลกมนุษย์ประมาณ สองพันสามร้อยสี่ ล้านปี ชั้นที่หก เวลา หนึ่งพันหกร้อย ปีของโลกมนุษย์ เท่ากับเวลาหนึ่งวันหนึ่งคืน ของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี อายุไขโดยประมาณของเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตดี หนึ่งหมื่นหกพัน ปีอันเป็นทิพย์ หรือเทียบเป็นเวลาของโลกมนุษย์ประมาณ เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปี